สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ขอไลฟ์ครั้งแรกนะใน YouTube นะคะ ก็อากาศดีๆแบบนี้นะคะ ที่เชียงใหม่อากาศเย็นสบายเลยค่ะ พามาชมสวนน้อยๆนะคะ สวนข้างบ้านนะคะ เป็นใช้ที่กระเถิบจากลานจอดรถนะคะ ก็วันนี้นะคะจะพามาชมต้นคิงนะคะอ่าเพื่อนๆช่วงนี้เนาะกระแสไม้นะคะ รู้สึกว่ากระแสไม้เขียวจะค่อนข้างมาแรงเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็เห็นว่าอีกหลายคนก็หันมาเล่น Anthurium มากขึ้นเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้เป็น Anthurium Veitchii หรือว่าเรารู้กันว่า King ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็บางคนก็ชอบ Queen เนาะ แต่วันนี้นะ เราจะมาบอกว่าสำหรับบางคนที่ได้ คิงแบบเป็นเฉพาะเง่ามาอย่างเดียวไม่มีรากเลย เฮ้ย จะรอดไหม กลัวจังเลยทำยังไงเนาะ ก็ต้องบอกว่า คิงรอบนี้นะคะเพื่อนๆดูรากนะ ตอนแรกไม่มีรากแบบนี้นะคะ แต่ว่าล็อตเนี้ยสามต้นนี้นะ อันนี้ลูกค้าซื้อไปละ ฝากไว้นะคะ เนื่องจากว่าตอนที่เขา ตอนที่เราได้มามันมีรากเนาะ แล้วก็เราเขาเรียกว่าทำการล้างราก แล้วก็เขาเรียกว่าผสมน้ำยาแช่เร่งรากนะคะ ฆ่าเชื้อเนาะ บำรุงเนาะ มันก็ทำให้เกิดเร็วมากเลย อันนี้อยู่ไทยประมาณเดือนกว่าๆกับสองเดือนเอง พี่น้องดูราก เพื่อนๆดูรากสะบึดสะบึมมากนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนดินแล้วเนาะ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในช่วงอนุบาลละ นี่ดูสิคะ สุดยอดเลยอะ แล้วก็กำลังจะเกิดใบใหม่ด้วยนะคะ ทีนี้อยากพามาดูต้นคิงที่ได้แบบไม่มีรากนะคะ ต้องบอกว่าต้นนี้เราได้แบบไม่มีรากมาเนาะ รอบที่แรกนู่น ไม่ใช่รอบล่าสุดนะ ขออนุญาตเอาลงมาก่อน อ่า เดี๋ยวนะไว้ตรงนู้นก่อนนะคะ ก็รอบอันนี้นะ ตอนแรกเราไม่เคยได้เก็บเลย เพราะว่าขายหมดเลยนะคะ แต่ว่าเอ๊ะอยากจะลองเลี้ยงดูเนาะ แล้วก็ขายไปหมดแล้ว แล้วก็ต้นที่มันไม่สวยเราก็เลยเก็บเอาไว้ของเราไม่ได้ให้ลูกค้าเนาะ เนี่ยเพื่อนๆ ตอนแรกมีแต่ราก มีแต่เง่า เอ้ย มีแต่รากว่ะ ไม่มีราก มีแต่เง่าแบบนี้เลย แล้วก็เราก็ทำการอบอนุบาลนะคะ อบใส่ถุงแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหม นั่นน่ะใส่ถุงแบบนี้เลย อยากให้ดูตัวอย่างนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการอบบางตัวที่มันไม่ work นี้ นี่เนาะ อืม นะคะ อบใส่ถุงไว้นะคะ อันนี้คิงเหมือนกันนะ เพื่อนๆไม่รู้เห็นหรือเปล่า เห็นไหมใบออกมาแล้ว อันนี้ก็มีแต่เง่านะ แล้วก็รากก็มาแล้วด้วยนะคะ เราก็ทำการอบแบบนี้แหละนะ แล้วก็พออบดีขึ้นปุ๊บก็เอามา เอ่อ เปลี่ยนดินนะคะ สิ่งที่พี่น้องเห็น สิ่งที่เพื่อนๆเห็น เกิดอะไรขึ้นคะ ดู เห็นแดงๆไหม รากนางสมบูรณ์มากอะ แล้วแบบ สุดยอดมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วก็กำลัง กำลังเตรียมแทงใบใหม่ละ ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่ได้นะคะ ได้ต้นคิงนะคะ Anthurium Veitchii แบบไม่มีรากมีแต่เง่านะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ ปาดปาดตรงที่มันมีตาเนาะ ปาดหัวปาดท้ายนะคะ แล้วก็ทำการแช่ฆ่าเชื้อ แล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากนะคะ เสร็จปุ๊บก็ปาดด้วยโคเด็กนะคะ แล้วก็อบ วัสดุอบก็คือมีสแฟกนัมมอสผสมกับเพอร์ไลท์นะคะ ให้มันโปร่งๆเนาะ รองก้นด้วย เพอร์ไลท์ไซส์ใหญ่ หรือว่าจะเป็นหินภูเขาไฟ หรือว่าเลกาบอลก็ได้นะคะ ผลที่ออกมาดู ดีมากเลย สวยงามมากเลยนะคะ เลยเอามาอวด <laughs> โอเคค่ะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ